การแบ่งเซลล์เกิดขึ้นเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ จำแนกตามรูปแบบการแบ่งนิวเคลียสได้เป็นไมโตซิสและไมโอซิส ไมโตซิสเริ่มต้นที่ดิพลอยเซลล์ 2N ได้ดิพลอยเซลล์ 2 เซลล์ มันมีการจำลองตัวเอง ตามความเป็นจริง ไมโตซิสเป็นการจำลองนิวเคลียส ท้ายสุดได้เซลล์ใหม่ 2 เซลล์จากการแบ่งไซโตพลาซึม การแบ่งไมโตซิสมีระยะย่อยเริ่มจากโปรเฟส เมตาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟส นี่คือไมโตซิส การแบ่งแบบไมโตซิสเกิดกับเซลล์ร่างกายหรือโซมาติกเซลล์ เช่น เซลล์ผิวหนัง เซลล์เม็ดเลือด เซลล์เส้นผม จำลองตัวเอง เซลล์ของร่างกายที่เพิ่มจำนวนได้เป็นการแบ่งแบบไมโตซิสทั้งสิ้น ไมโอซิสเกิดกับเจิมเซลล์ เป็นเซลล์สร้างแกมีตในการแบ่งเซลล์แบบอาศัยเพศ ถ้าเริ่มจากดิพลอยเซลล์ ในที่นี้คือเจิมเซลล์ ไม่ใช่ทุกเซลล์ในร่างกาย นี่คือเจิมเซลล์ มันเริ่มต้นแบ่งไมโตซิสเพื่อเพิ่มจำนวน จะอธิบายถึงการสร้างแกมีตก่อน มันแบ่งเซลล์2รอบ ถ้าเป็นการแบ่งแบบไมโอซิส รอบแรกคือไมโอซิส 1 หรือ M1 เริ่มต้นจากเซลล์ที่มีโครโมโซมเป็น 2N แบ่งตัวเองออกมาเป็นแฮพลอยเซลล์ ถ้าเริ่มจาก 46 โครโมโซม จะเหลือ 23 โครโมโซม ในแต่ละเซลล์ ถ้ามีโครโมโซมอยู่ 23 คู่ คู่ของโครโมโซมจะแยกออกจากกันในระยะนี้ แล้วต่อด้วยไมโอซิส 2 หรือ M2 สองเซลล์นี้จะเริ่มแบ่งเซลล์ที่มีกระบวนการเหมือนกันกับไมโตซิส แต่ในแต่ละระยะของการแบ่งไมโอซิสจะเป็นกลไกจำเพาะของไมโอซิสเท่านั้น ท้ายสุดของการแบ่งไมโอซิส จะได้ 4 เซลล์ และแต่ละเซลล์เป็นแฮพลอยด์แต่ละเซลล์นิวเคลียสเป็นแฮพลอยด์ทั้งหมด จะเห็นว่ากระบวนการในช่วงนี้ทำให้โครโมโซมแบ่งออกจากกัน เพราะแต่ละเซลล์เหลือแค่ครึ่งเดียว ในช่วงนี้เกิดจากการแยก2โครโมโซมออกจากกัน จึงเหมือนกับการแบ่งไมโตซิสที่จำนวนโครโมโซมเท่าเดิม ดังนั้นทุกเซลล์จะใช้เวลานานในอินเตอร์เฟส เป็นช่วงที่เซลล์ใช้สารต่างๆที่สร้างขึ้นในระยะนี้ในการดำรงชีวิต เช่นการสร้างโปรตีน กระบวนการที่เกิดขึ้นเหมือนกันกับในอินเตอร์เฟสของไมโตซิส และในระยะ S ของอินเตอร์เฟส นี่เป็นเซลล์ และนี่เป็นนิวเคลียส ในนิวเคลียสมีโครโมโซม แต่อย่าลืมว่าโครโมโซมที่อยู่นอกไมโตซิสหรือไมโอซิส โครโมโซมไม่ขดตัวแน่น มันอยู่ในสภาพสายโครมาติน โดยจะวาดเป็นสายโครมาตินเพื่อแสดงการ replication ต้องระวังในเรื่องนี้นิดนึง ในไมโอซิสมี2โครโมโซมที่เกิด replication เพราะโครโมโซมอยู่ในสภาพเป็นคู่คือ homologous กัน สมมุติว่ามี homologous โครโมโซมอยู่2คู่ ให้โครโมโซมหนึ่งมาจากพ่อ สีม่วง สีเขียวมาจากแม่ ทั้งคู่เป็น homologous มีอีกโครโมโซมหนึ่งมาจากพ่อ เป็นสีน้ำเงิน เป็นสีม่วง ให้ยาวกว่าแท่งแรก และ homologous อีกแท่งหนึ่งจากแม่ยาวกว่าแท่งแรกด้วย ในระยะ S ของอินเตอร์เฟสมีกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้น มี DNA replication แต่ละโครโมโซมของ homologous โครโมโซมไม่ได้เหมือนกันทุกประการ แต่มันจะมียีนที่กำหนดลักษณะต่างๆเดียวกัน มีอัลลีลของยีนเดียวกัน แต่ละอัลลีลอาจไม่เหมือนกันก็ได้ ต่อมาโครโมโซมแต่ละแท่งเกิด replication ของแต่ละคู่ แท่งสีม่วงจากพ่อ replicate แบบนี้ยึดกันที่ตำแหน่งเซนโทรเมียร์และอีกแท่งจากแม่ replicate แบบนี้ แล้วยึดกันด้วยเซนโทรเมียร์เหมือนกัน แท่งที่ยาวกว่าก็เกิดแบบเดียวกัน แล้วแท่งที่มาจากแม่ก็จำลองแบบเดียวกันด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะ S แต่เซลล์ยังไม่ได้เข้าสู่การแบ่งเซลล์ ความจริงที่เหมือนกันคือ การแบ่งตัวของเซนโทรโซม ที่เพิ่มจำนวนขึ้น แล้วมีไมโครทิบูลยืดยาวออกมา เพื่อดึงทุกอย่างให้แยกออก มี1เซนโทรโซมตรงนี้ ในขณะที่โครโมโซมเกิด replication เซนโทรโซมก็เพิ่มจำนวนขึ้นมา เอาไว้ใช้ดึงให้โครโมโซมแยกกัน และเซลล์นี้อยู่ในระยะ S ของอินเตอร์เฟสไม่ใช่ช่วงการเจริญเติบโตหรือช่วง G เมื่อมันเกิดขึ้นแสดงว่ามันพร้อมสำหรับไมโตซิสหรือไมโอซิส แต่เซลล์นี้จะแบ่งไมโอซิสเพราะมันเป็น germ cell เมื่อเข้าสู่โปรเฟส 1 เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าไมโตซิสจะมีระยะโปรเฟส เมตาเฟส แอนาเฟส และเทโลเฟส PMAT ในไมโอซิสก็มีระยะเหล่านี้ในแต่ละช่วง คือ Prophase 1 Metaphase 1 Anaphase 1 และ Telophase 1 แล้วเมื่อเสร็จไมโอซิส 1 ก็เข้าสู่ Prophase 2 Metaphase 2 Anaphase 2 และ Telophase 2 ชื่อของระยะต่างๆเหล่านี้ต้องเรียงลำดับให้ถูกต้อง เพราะมันมีกระบวนการจำเพาะเกิดขึ้นในแต่ละรอบของไมโอซิส 1 และไมโอซิส 2 เรียงตาม Prophase Metaphase Anaphase และ Telophase ที่ในไมโอซิสเกิดขึ้น 2 รอบ คือในไมโอซิส 1 และ 2 ที่เราจะมาดูกันต่อเริ่มจาก Prophase 1 ของไมโอซิส 1 Prophase 1 จะมีอะไรเกิดขึ้น กระบวนการพื้นฐานที่เกิดขึ้นเหมือนกับโปรเฟสของไมโตซิส เยื่อหุ้มนิวเคลียสเริ่มหายไป อาจยังมองเห็นบางส่วนอยู่บ้าง มีเซนโทรโซม 2 อันที่แบ่งตัวตั้งแต่ระยะอินเตอร์เฟส อย่าสับสนกับเซนโทรเมียร์นะ มันเป็นตำแหน่งที่โครมาติดยึดติดกัน เซนโทรโซมที่มี spindle fiber เริ่มเคลื่อนที่แยกออกจากกัน โดยการผลักกันของ spindle fiber ในทิศทางตรงกันข้าม กับการเคลื่อนที่ของโครโมโซม และนี่เป็นสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในโปรเฟส 1 อย่าลืมว่าในระยะโปรเฟสแม้ว่าวาดโครโมโซมไว้เป็นแท่งแบบนี้ แต่มันไม่ได้อยู่ในสภาพโครโมโซม มันเป็นสายโครมาตินที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ นี่คือนิวเคลียสมีโครโมโซมอยู่ในรูปโครมาติน เป็นสายยาวของทุกโครโมโซมพันกันอยู่ในนิวเคลียส เมื่อดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เห็นนิวเคลียสขนาดใหญ่ แต่เห็นโครมาตินไม่ชัดเจน มันมีก้อนฮิสโตนที่เป็นโปรตีนมี DNA พันอยู่รอบ เรียกว่าโครมาตินในระยะโปรเฟสจะเริ่มเปลี่ยนรูปร่างจากโครมาตินไปเป็นโครโมโซมที่มีรูปร่าง นี่เป็นเหตุการณ์หลักที่เกิดขึ้นในระยะโปรเฟสในไมโตซิส สิ่งที่น่าสนใจในโปรเฟส 1 คือการเข้าคู่กันของโฮโมโลกัสโครโมโซมที่วาดไว้ตั้งแต่แรกโฮโมโลกัสที่มาเข้าคู่กันแล้ว จะขอตัดส่วนนี้ออกมาเลย แล้วก็เอามาปะไว้ตรงนี้โครโมโซมจะได้เหมือนเดิม แล้วเยื่อหุ้มนิวเคลียสเริ่มแยกตัวออกไป มันเกิดอย่างช้าๆ โดยโปรตีนที่ยึดเยื่อหุ้มนิวเคลียสไว้แยกตัวออกจากกัน เกิดในระยะโปรเฟส 1 จากภาพไม่ได้วาดทั้งเซลล์ เพราะกระบวนการต่างๆเกิดขึ้นภายในนิวเคลียส สิ่งที่แตกต่างจากไมโตซิสคือโฮโมโลกัสโครโมโซมมาเข้าคู่กัน แล้วเมื่อมันมาเข้าคู่กันแล้ว มันจะแลกเปลี่ยนยีน แล้วเกิดยีน recombination อาจจะเกิดที่ตรงนี้ ที่เป็นตำแหน่งที่มียีนเดียวกัน อยู่บนทั้งสองโครโมโซม มันจะเกิด crossing over จะเอาโครโมโซมคู่นี้ออกมาอธิบายในรายละเอียด สีม่วงเป็นโครโมโซมที่มาจากพ่อ ที่มีสองโครมาติด เกิดจากการจำลองตัวเอง แล้วยึดกันที่ตำแหน่งเซนโทรเมียร์ อีกสายหนึ่งมาจากแม่ที่เป็นสีเขียว แล้วมีส่วนที่พาดทับกัน มีสองโครมาติดเหมือนกัน รวมเป็น 4 โครมาติด เรียกว่าเตตราด จากโฮโมโลกัสโครโมโซมที่มาเข้าคู่กัน ในขณะนี้เกิด crossing over สายของ non-sister chromatid มาพาดทับกัน เกิดการพับขดของสายโครมาติน แล้วบิดตัวมาพาดทับกันที่ตำแหน่งที่มียีนเดียวกัน เกิดการแลกเปลี่ยนยีนเดียวกัน ตามที่ทราบแล้วว่ายีนมีรูปร่างต่างกันได้ แต่เป็นยีนเดียวกัน เกิดการแลกเปลี่ยนกันกับต่างโครโมโซมที่มีรูปแบบยีนต่างกันหรือต่างแอลลีลกัน เมื่อแลกเปลี่ยนเสร็จโครโมโซมที่มาจากพ่อ ที่เป็นสีม่วง จะมีชิ้นส่วนโครโมโซมที่มาจากแม่เกาะติดมาด้วย ขอเปลี่ยนสีโครโมโซมเป็นสีเขียวตามสีของแม่นะคะ แล้วโครโมโซมที่มาจากแม่ ก็มีชิ้นส่วนโครโมโซมของพ่อเป็นช่วงที่น่าประหลาดใจมากและน่ากลัวมากที่นำไปสู่การเกิด variation ในประชากร และมันเป็นรูปแบบจำเพาะของไมโอซิส ความถี่ที่เกิดกับยีนเป็นแบบสุ่ม อาจเกิดขึ้นกับส่วนที่ไม่ใช่ยีนก็ได้ เพราะบนสาย DNA บางช่วงของลำดับเบสอาจไม่แสดงออกมาเป็นกรดอะมิโนหรือสิ่งใดเลยก็ได้ ตำแหน่งที่เกิด crossing over เรียกว่า chiasma อาจเกิดที่ตำแหน่งของบางยีน อาจเกิดแบบสุ่ม อาจมีผลต่อบางโปรตีน ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนกว่า recombinant ยีนนี้จะไปแสดงออกในรุ่นลูก ซึ่งใน Prophase 1 จะต้องมี crossing over เกิดขึ้นกับยีนใดก็ได้ โครโมโซมใดก็ได้ ยีนที่แลกเปลี่ยนก็จะไปอยู่กับ non-sister chromatid เหตุการณ์นี้เกิดใน Prophase 1 เกิด crossing over เยื่อหุ้มนิวเคลียสเริ่มแยกตัว homologous มาอยู่กันเป็นคู่ แล้วโครมาตินขดตัวกันเป็นโครโมโซม กระบวนการเหมือนกับในไมโตซิส เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็พร้อมที่จะเข้าเมตาเฟส ซึ่งเป็นเมตาเฟส 1 ในเมตาเฟส 1 ขอเอาภาพเดิมในโปรเฟส 1 มาอธิบายต่อ และเยื่อหุ้มนิวเคลียสหายไปหมดแล้ว จากการที่มันค่อยๆแยกตัวออกจากกัน และเซนโทรโซม เคลื่อนตัวไปยังด้านตรงข้าม ของเซลล์ ทีนี้ต้องเติมเยื่อหุ้มเซลล์เพื่อให้เห็นกิจกรรมทั้งเซลล์ และต้องลบเยื่อหุ้มนิวเคลียสออกก่อน ในเมตาเฟส 1 ไม่เห็นแล้ว แล้วแน่นอนว่ามี spindle fiber เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเป็นมาตั้งแต่ในโปรเฟส 1 แล้ว โดยบางเส้นยึดที่เซนโทรเมียร์ของโครโมโซมกับไคเนโตคอร์เหมือนกับที่เกิดในไมโตซิส ที่ตรงเซนโทรเมียร์มีโปรตีนไคเนโตคอร์เกาะติดอยู่ spindle จะยึดกับไคเนโตคอร์ของแต่ละโฮโมโลกัสโครโมโซม ขอวาดโฮโมโลกัสโครโมโซมคู่นี้ใหม่ให้ดูน่าสนใจมากขึ้น ไม่อย่างนั้นโครโมโซมจากพ่อจะแยกไปขั้วหนึ่ง โครโมโซมจากแม่จะแยกไปขั้วหนึ่ง ขอวาดใหม่แบบนี้ ที่จริงแล้วการดึงแยกโฮโมโลกัสโครโมโซมเกิดแบบสุ่มขึ้นกับว่าโครโมโซมจากใครจะหันไปทางขั้วใด ซึ่งจะเกิดเป็น variation ขึ้น ตามที่บอกไว้แล้วว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเป็นหัวใจสำคัญของการเกิด variation ที่จริงแล้วจะเรียงตัวอย่างไรก็ได้ แต่ขอวาดแบบนี้เพื่อให้เห็นความแตกต่างแล้ว spindle fiber ก็เข้ามายึดที่ไคเนโตคอร์ที่เกาะอยู่กับเซนโทรเมียร์ มันคล้ายกับเมตาเฟสของไมโตซิส แต่อันนี้เป็นเมตาเฟส 1 และโครโมโซมเรียงตัวในแนวกลางเซลล์ ต่อมาเข้าสู่แอนาเฟส 1 เมื่อเทียบกับไมโตซิส sister chromatid จะถูกดึงแยกออกจากกัน แต่จะไม่เหมือนกับแอนาเฟส 1 ของไมโอซิส เพราะในแอนาเฟส 1 คู่ของโฮโมโลกัสโครโมโซมแยกออกจากกัน sister chromatid ยังคงอยู่ด้วยกัน โครโมโซมสีเขียวถูกดึงแยกแบบนี้ และโครโมโซมสีม่วงก็แยกออกจากกัน มีชิ้นส่วนของสีเขียวติดอยู่ด้วย อันนี้ก็มีสีม่วงติดอยู่ โครโมโซมอันยาวสีม่วงแยกออกมา นี่คือ แอนาเฟส 1 ที่ถูกดึงแยกออกมา คือคู่โฮโมโลกัสโครโมโซมไม่ใช่ซิสเตอร์โครมาติด โดยมีสปินเดิลไฟเบอร์ยึด kinetochore ของโฮโมโลกัสเพียงด้านเดียว ซึ่งต่างจากเมตาเฟสของไมโตซิส สปินเดิลไฟเบอร์ดึงโฮโมโลกัสแยกออกจากกัน ดังนั้นหัวใจสำคัญของแอนาเฟส 1 คือโครโมโซมที่ถูกดึงแยกออกมาเป็นโฮโมโลกัสโครโมโซม ไม่ได้ดึงโครมาติดแยกออกจากกัน นี่คือหัวใจสำคัญที่เป็นจุดแตกต่างจาก แอนาเฟสของไมโตซิส นี่คือเซลล์ที่อยู่ในระยะแอนาเฟส 1 ในเทโลเฟส 1 ก็เป็นการดึงโฮโมโลกัสโครโมโซมไปยังแต่ละขั้วของเซลล์ ลำดับต่อไปเป็นแบบนี้ ขอใช้วิธี Copy ออกมาเพื่อจะได้โครโมโซมที่เหมือนเดิม โครโมโซมชุดนี้อยู่ทางด้านซ้ายของเซลล์ และอีกชุดหนึ่งก็อยู่ทางด้านขวาของเซลล์ Spindle Fiber เริ่มแยกตัว ทำให้มันสั้นลงจึงดึงโฮโมโลกัสให้เข้าใกล้ขั้วเซลล์ แล้วเริ่มเกิดไซโตไคเนซิส ช่วงท้ายสุดของเทโลเฟส 1 ไซโตพลาซึมจะถูกแบ่งออกแบบนี้ ขณะเดียวกันเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็กลับมารวมกันใหม่ ที่แต่ละขั้วของเซลล์ ท้ายสุดของเทโลเฟส 1 เซลล์ก็จะแยกออกจากกัน และนี่คือเทโลเฟส 1 สรุปไมโอซิส 1 ได้ว่า ดิพลอยเซลล์มีคู่โฮโมโลกัสโครโมโซม ในเซลล์นี้มี 4 โครโมโซม แต่ตอนนี้แต่ละเซลล์เหลือเพียง 2 โครโมโซม ซึ่งเป็น 1 โครโมโซมของแต่ละคู่โฮโมโลกัสโครโมโซม และแยกไปในแต่ละเซลล์แบบสุ่ม จึงเกิดเป็น variation ขึ้น แล้วทั้งสองเซลล์นี้จะดำเนินไมโอซิส 2 ต่อ ซึ่งจะเหมือนกับไมโตซิส ในช่วงรอยต่อระหว่างไมโอซิส 1 และไมโอซิส 2 บางครั้งอาจเรียกว่า interphase 2 แต่ไม่มี DNA replication มีเฉพาะการจำลองเซนโทรโซมเท่านั้น เมื่อทั้งสองเซลล์แยกออกจากกัน ในภาพวาดเซนโทรเมียร์ไว้ในนิวเคลียสที่ถูกต้องมันต้องอยู่นอกนิวเคลียส ซึ่งเป็นเยื่อหุ้มที่รวมกันใหม่ แล้วก็มีการจำลองเพิ่มขึ้นในขั้นนี้ด้วย ตอนนี้เราก็มี2เซลล์ ขอใช้วิธี cut and paste จากเดิมที่มีอยู่แล้ว ตกลงวาดใหม่นะคะ โครโมโซมจากพ่อที่มีชิ้นส่วนจากแม่ติดมาด้วย แล้วโครโมโซมนี้จากแม่ อีกเซลล์หนึ่งมีแบบนี้ มีชิ้นส่วนของแม่ติดมาด้วย เมื่อเข้าสู่โปรเฟส 2 คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เหมือนในไมโตซิส เยื่อหุ้มนิวเคลียสที่เพิ่งรวมกันใหม่ก็จะเริ่มแยกตัวออกอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองเซลล์มีเซนโทรโซมที่จะดึงโครมาติดให้แยกออกจากกัน มีสองเซนโทรโซมที่จำลองแล้ว แล้วมันก็ผลักกัน โดย spindle fiber เล็กๆ ไปยังด้านตรงข้าม เป็นขั้วของเซลล์ ขณะที่ spindle fiber ค่อยๆ ยืดยาวออก มันก็จะผลักกันไปเรื่อยๆ นี่เป็นเซลล์ที่ได้จากไมโอซิส 1 และเซลล์นี้ด้วย แล้วเข้าสู่ metaphase 2 ระยะ metaphase 2 จะแตกต่างจาก metaphase 1 แต่เหมือนกับในไมโตซิส โดยโครโมโซมเรียงตัวในแนวกลางเซลล์ ขณะนี้เซนโทรโซมเคลื่อนที่ไปที่ขั้วของเซลล์แล้ว ทั้งสองเซลล์ แล้วมี spindle fiber เซนโทรโซมเป็นจุดตั้งต้นของ spindle fiber แต่ไม่ได้สร้าง spindle fiber spindle fiber คือมัดของไมโครทิบูลที่จะยึดกับไคเนโตคอร์ที่เซนโทรเมียร์โครโมโซมเรียงตัวในแนวกลางเซลล์หรือในแนว metaphase plate แบบนี้วาดทีละสีนะคะจะได้เร็วขึ้น แล้วก็โครโมโซมสีเขียว กับเติมสีส่วนที่แลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโครโมโซมกัน ในการเรียงตัวกลางเซลล์นี้ Spindle Fiber จากแต่ละขั้วเซลล์จะยึดที่ไคเนโตคอร์ที่แต่ละข้างของเซนโทรเมียร์ของแต่ละซิสเตอร์โครมาติด นี่เป็นเซลล์2เซลล์ที่แยกจากกัน ถ้าเป็นแบบนี้ในแอนาเฟส 1 จะเหมือนกับแอนาเฟสของไมโตซิสหรือไม่ ในระยะแอนาเฟส 2 ซิสเตอร์โครมาติดถูกดึงแยกออกจากกัน โดยไคเนโตคอร์ไมโครทิบูลซึ่งเป็น spindle fiber ที่ยึดกับไคเนโตคอร์ที่เซนโทรเมียร์นี่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แอนาเฟส 2 แตกต่างจากแอนาเฟส 1 ในแอนาเฟส 1 คู่โฮโมโลกัสโครโมโซมถูกแยกออกจากกัน แต่โครโมโซมเองไม่แยก แต่ในแอนาเฟส 2 ไม่มีโฮโมโลกัส มีแต่ซิสเตอร์โครมาติดที่อยู่คู่กัน แล้วแต่ละซิสเตอร์โครมาติดแยกออกจากกัน ซึ่งจะเหมือนกันกับแอนาเฟสของไมโตซิส ตอนนี้ซิสเตอร์โครมาติดจะถูกดึงไปที่ขั้วของเซลล์แบบนี้ โครมาติดที่ถูกดึงจะเป็นแบบนี้ แยกกันไปคนละขั้ว อันนี้มีชิ้นส่วนโครโมโซมอยู่ด้วย โครโมโซมสีเขียวก็แยกออกจากกัน ยังมีไคเนโตคอร์ไมโครทิบูลยึดอยู่ที่เซนโทรเมียร์ โดยมีเซนโทรโซมร่วมควบคุมด้วย โครโมโซมถูกดึงเข้าหาขั้วเซลล์ แอนาเฟสเป็นระยะที่เกี่ยวข้องกับการแยกโครโมโซม หรือคู่โฮโมโลกัสโครโมโซม ในกรณีของแอนาเฟส 1 ในไมโอซิส 1 นี่คือ 1 เซลล์ของแอนาเฟส 1 เหมือนกันกับในไมโตซิส ทันทีที่ซิสเตอร์โครมาติดถูกดึงแยกออกจากกัน จะเรียกมันใหม่ว่าซิสเตอร์โครโมโซม จะเกิดแบบเดียวกันกับอีกหนึ่งเซลล์ด้วย เพราะว่ามี2เซลล์ มีโครโมโซมสีม่วง แยกออกจากกันได้เป็น2โครมาติดที่เรียกใหม่ว่าซิสเตอร์โครโมโซม แล้วโครโมโซมสีเขียว แยกออกจากกัน มีชิ้นส่วนสีม่วงติดอยู่ด้วย แล้วถูกดึงแยกออกจากกันโดยไคเนโตคอร์ไมโครทิบูลที่หดสั้นลงเข้าหาขั้วของเซลล์ โดยมีเซนโทรโซม เป็นแต่ละขั้วของเซลล์ และทันทีที่โครมาติดถูกดึงไปยังขั้วของเซลล์ เทโลเฟสก็เกิดขึ้น ในระยะเทโลเฟส 2 เซลล์ยืดยาวออก แล้วเริ่มเกิดแนวคลีเวจ ที่เซลล์นี้ด้วย แล้วแนวคลีเวจก็จะคอดเข้าในเซลล์จนเซลล์แยกออกจากกัน ไมโครทิบูลเริ่มสลายไป เริ่มเกิดเยื่อหุ้มนิวเคลียสมาล้อมรอบโครโมโซมไว้ ไม่ล้อมเซนโทรโซมนะคะ เฉพาะโครโมโซมเท่านั้น แล้วก็จะได้เป็นเซลล์ที่มีโครโมโซมแบบนี้ มีชิ้นส่วนของ DNA หรือโครโมโซมเกาะติดมาด้วย และอีกแท่งหนึ่งอยู่ภายในเยื่อหุ้มนิวเคลียส และอยู่ในเซลล์ เซลล์ที่ได้เป็นผลผลิตของไมโอซิส 2 อีกเซลล์หนึ่งได้โครโมโซมแบบนี้ อยู่ภายในเยื่อหุ้มนิวเคลียส และมีเยื่อหุ้มเซลล์ล้อมรอบ เซลล์ด้านนี้ก็เหมือนกัน แบ่งได้เป็น2เซลล์เหมือนกันจากเซลล์ที่ได้มาจากไมโอซิส 1 เซลล์ทั้งสองได้โครโมโซมเป็นแบบนี้ โครโมโซมสีม่วง ทั้งสองเซลล์ และสีเขียว ในเซลล์หนึ่งมีชิ้นส่วนโครโมโซมที่มาจากพ่อติดมาด้วย ซึ่งมาจากโฮโมโลกัสโครโมโซมของพ่อ แล้วก็มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสมาล้อมรอบทั้งสองชุดโครโมโซม มีเยื่อหุ้มเซลล์มาล้อมรอบ กลับมาดูที่ดิพลอยเซลล์เริ่มต้น เป็น germ cell แล้วมีการแบ่งเซลล์2ช่วง ช่วงแรกเป็นการแยกคู่โฮโมโลกัสออกจากกัน มีการเกิด crossing over เกิดยีน recombination ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของไมโอซิสที่ทำให้ได้ variation หลากหลายกับสปีชีส์หรือกับ gene pool ในช่วงที่ 2 เป็นการแยก sister chromatid ซึ่งมีกระบวนการเหมือนกันกับในไมโตซิส ท้ายสุดได้ 4 เซลล์ที่เป็น diploid cell เพราะมีโครโมโซมเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้น เซลล์ที่ได้นี้เรียกว่าแกมีต